สรชาติอภิปรายครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับ ผมสรชาติ สุวรรณพรหมครับกรรมาธิการครับ ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของการแก้ไขในมาตรา 153 เนี่ยครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ไม่เริ่มต้นที่สภาผู้แทนราษฎรที่เสนอขึ้นมาในร่างสองร่างเท่านั้นเองอาจจะมีร่างอื่นเสนอมาด้วยครับแต่ไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร พวกเราจึงเห็นปรากฏอยู่สองร่างของสภาผู้แทนราษฎรส่งเข้ามาในการพิจารณา ความเป็นจริงแล้วกฎหมายฉบับนี้นั้นมีการพูดคุยกันมาเป็นเวลา 4-5 ปีแล้วครับ ตั้งแต่สภาชุดที่แล้วได้ซ้ำไป อยากจะเห็นกฎหมายฉบับนี้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนนั่นนะครับได้มี ที่เรียกกันว่าสุราก้าวหน้า เพื่อผลิต สุราเพื่อการค้าให้ได้เกิดขึ้นนะครับ ความเป็นจริงก่อนที่กฎหมายฉบับนี้สู่เข้าสภาผู้แทนราษฎรนั้น ได้มีการตั้งกรรมาธิการศึกษาขึ้นมาหนึ่งคณะด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งผมจำไม่ผิดในขณะนั้นนะครับก็จะมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาให้ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านอนุชานาคาศัยเนี่ย ไปทำหน้าที่ในการไปศึกษามาก่อน เป็นกรรมาธิการศึกษานะครับ เพื่อศึกษาหาแนวทางสิครับว่าจะแก้กฎหมายนี้ยังไง เพื่อที่ให้ประชาชนนั้นได้มีโอกาสได้ ผลิตสุราเพื่อการค้าได้บ้าง ทำการศึกษามาเป็นปีนะครับท่านประธานครับ ผู้สภาผู้แทนราษฎรใช้งบไปมากมายนะครับไปลงทุน ท่านลองเปิดย้อนกลับไปก่อนที่กฎหมายนี้จะเข้าสภา จะเห็นว่าในคณะกรรมาธิการชุดนั้นนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งในกรรมาธิการของท่านอนุชานาคาศัยครับไปทำหน้าที่ศึกษามา ไปเมืองแพร่ไปจังหวัดที่เขามีผลิตการสุราไว้เยอะแยะไปดูงานมา ก็นำเสนอร่างให้กับ เสนอรายงานให้กับสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะให้รัฐบาลนี่แหละครับเอาร่างที่ทำหน้าที่กับท่านอนุชานาคาศัยเป็นประธานเนี่ยไปเสนอต่อ สภาผู้แทนราษฎรเป็นร่างของรัฐบาลเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎร แต่แล้วก็ไม่เห็นร่างของรัฐบาลเสนอเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรครับ กับเห็นร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่3พรรคการเมือง นะครับไม่ขอเอ่ยนาม แต่อีกพรรคการเมืองหนึ่งนั้นไม่ผ่านเข้ามาในวาระสอง ในวาระหนึ่งแล้วไม่รับหลักการก็ผ่านเข้ามาอยู่สองร่าง ในสองร่างเสนอเข้ามานั้นก็ไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักของประชาชน ที่อยากเห็นคำว่าเพื่อการค้า ซึ่งผมได้ สงวนความเห็นในไว้มาตรา153เอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ผลิตสุราเนี่ยเขาต้องการอยู่คำนี้คำเดียวครับว่าในมาตรา153ผู้ใดประสงค์ที่จะผลิตสุราเพื่อการค้าซึ่งแทรกเอาไว้ในมาตรา153นี้เท่านั้น หรือมีเครื่องหมาย หรือมีเครื่องหมายหรือมีเครื่องกลั่นสำหรับผลิตสุราไว้ในครอบครองให้ยื่นขออนุญาตต่ออธิบดี และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด ความเป็นจริงขอแค่นี้ครับ เพื่ออย่างที่เหลือนั่นก็คืออธิบดีไปทำหน้าที่ในการออกนะครับกฎกระทรวงอะไรต่างๆวิธีการต่างที่เกิดขึ้นก็คือให้อำนาจในการเป็นกฎหมายชั้นรองคือกฎหมายฝ่ายบริหารนี่แหละครับไปทำหน้าที่ต่อจากชั้นพระราชบัญญัติ แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับกลับกลายเป็นได้ในวรรค3นะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกฎกระทรวงตามวรรค2ให้คำนึงถึงมาตรฐานการผลิตสุราและต้อง สนับสนุนให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนองค์กรเกษตรกรหรือผู้ประกอบการรายย่อย สามารถขอรับใบอนุญาตผลิตสุราเพื่อการค้าโดยนำสินค้า การเกษตรมาผลิตเป็นสุราประเภทที่ มาอาจจะมีสีหรือไม่มีสีก็แล้วแต่เป็นกฎเกณฑ์เป็นข้อส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งวรรค3ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการให้อำนาจ ไปออกกฎกระทรวงอยู่ดีแหละครับ ไม่ใช่อำนาจของในพระราชบัญญัตินี้เลยแต่อย่างใด ผมต้องขอกราบเรียนว่าถ้าจะเพิ่มแค่วรรค3วรรคนี้เนี่ยครับ ท่านอธิบดีท่านกระทรวงต่างๆในกระทรวงการคลังเนี่ยไม่ต้องมาแก้กฎหมายก็ได้ครับ เพราะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วท่านก็มีอำนาจในการออกกระทรวงอยู่แล้วถ้าท่านจะให้ผลิตสุราเพื่อการค้าเนี่ยไม่ต้องแก้กฎหมายฉบับนี้เลยครับ เพราะไม่มีผลต่อการแก้ไข เพราะท่านสามารถไปออกในกฎกระทรวงของท่านที่มีอำนาจอยู่แล้วได้แต่ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยครับ ไม่ต้องให้สภาผู้แทนราษฎรมาโฆษณาว่าต้องมีสุราเสรีเกิดขึ้นต้องมีการค้าให้คนมาทำงานหน้าที่ได้ อันนั้นคือสิ่งที่เขาเรียกร้องเมื่อ 3-4-5 ปีที่แล้ว แต่เมื่อมาถึงวุฒิสภาของเราเองเนี่ยผมก็ตกใจครับ ไม่เห็นคำว่าเพื่อการค้าเกิดขึ้นในมาตรา 153 ตามร่างที่ท่านอนุชานาคาสายได้ศึกษาเอาไว้ได้ทำการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็คือรัฐสภาของเรานี่แหละไปทำการศึกษามาทั้งหมดแล้วนะแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นจากการทำการศึกษามาตลอดเกิดขึ้น เมื่อมาถึงร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้ามาสู่สภาผู้แทน ราษฎรก็กลายเป็นรับร่างซึ่งไม่มีคำว่าเพื่อการค้า ไว้ในกฎหมายในมาตรา 153 เลยแต่ไปเพิ่มในวรรค3เท่านั้นเองซึ่งเป็นอำนาจของกฎกระทรวงอยู่แล้ว กฎกระทรวงตามวรรค2ก็คือให้ได้มาตรฐาน ความเป็นจริงถ้าจะเอากฎกระทรวงในวรรค2เนี่ยในกฎหมายไม่ต้องมีก็ได้ครับกฎหมายเดิมมีวรรคแรกวรรคที่2แล้วก็วรรคที่3ใบอนุญาตออกตามกฎหมายนี้เนี่ยมีอายุ3ปีนับตั้งแต่วันที่รับพระราชอนุญาต กฎหมายนี้เพิ่มขึ้นว่าวรรค3วรรคเดียวเท่านั้นเองครับก็คือกฎกระทรวงเหมือนเดิม แทบจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยเพียงแต่ว่าให้แนวทางกับทาง อธิบดีกับทางกระทรวงไปออกกฎกระทรวงมาเท่านั้นเองครับแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆก็จะเป็นอำนาจอยู่เหมือนเดิมอยู่ มันยังไม่มีหลักประกันเพียงพอครับที่จะเห็นว่าประชาชนนั้นสามารถทำเพื่อการค้าได้ แต่ถ้ามีคำว่าเพื่อการค้าต่อท้ายในมาตรา 153 ผู้ใดจะประสงค์จะผลิตสุราเพื่อการค้าเนี่ย มันถึงจะเป็นหลักประกันได้ครับท่านประธานครับ ว่านั่นก็คือว่ายังไงกระทรวงก็ต้องไปออกเพื่อให้ทำการค้าได้ แต่อ่านวรรค3อย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีหลักประกันเลยว่าท่านจะต้องไปออกกฎกระทรวงเพื่อให้ประชาชนสามารถทำเพื่อการค้าได้ นั่นคือสิ่งที่เราศึกษากันมาเป็นปี2ปี3ปีตั้งแต่สภาผู้แทนราษฎรชุดที่แล้วยุบสภาไปแล้วหมดสภาไปแล้วมาเลือกตั้งกันใหม่เนี่ยกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ได้ใช้เลยครับ แล้ววันนี้เองนะครับก็ยังไม่ได้ให้อำนาจของประชาชนในการผลิตสุราเพื่อ การค้าเลยในกฎหมาย แต่ไปให้ว่าให้ไปออกในกฎกระทรวงซึ่งเป็นวรรคที่3ที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองไม่ได้แก้ไขในร่างเดิมของมาตรา 153 เลยแต่อย่างใดแต่เพียงการเพิ่มเติมเท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนกับเพื่อนๆว่า ในมาตรานี้นะครับผมจะต้องติดใจ คงจะต้องไม่ขอปล่อยไปเหมือนมาตรา2อันนั้นคือเป็นข้อเริ่มต้นให้กับพวกเราเพื่อเป็นข้อคิดในการกลั่นกรองกฎหมายในการร่วมกันแต่ข้อนี้ผมต้องขอยืนยันว่า ยังไงก็แล้วแต่ครับผมจะต้องให้มีการโหวตกับเพื่อนสมาชิกว่ามาตรา3เนี่ยที่แก้ไขมาตรา153เนี่ยผมยังยืนยันว่าในร่างที่ท่านอนุชานาคาสายไปทำมากับพวกผมในขณะนั้นในสภาชุดที่แล้วเนี่ยครับ เพื่อที่ต้องวัตถุประสงค์คือต้องการให้มีคำว่าเพื่อการค้าในกฎหมายจึงอยากจะขออนุญาตเพื่อนๆหลายท่านว่าถ้าท่านใดเห็นด้วยว่าแค่คำว่าเพื่อการค้าไปไว้ในมาตรา153ในวรรคต้นเท่านั้น ซึ่งเป็นหลักประกันให้กับพี่น้องประชาชนว่าไม่ถูกเบี้ยวแน่นอนไม่ถูกกระทรวงเบี้ยวอีกไม่ถูกกระทรวงไป เอาประโยชน์ให้กับกลุ่มผลิตสุราขนาดใหญ่ ให้กลุ่มผู้ผลิตสุราขนาดเล็กได้มีโอกาสลืมหน้าอาปากขึ้นมาได้บ้างในการผลิตสุราขายนั่นคือสิ่งที่ผมขอยืนยันว่าผมยังขอติดใจและส่งเห็นคำนี้เอาไว้ให้เพื่อนสมาชิกได้ทำหน้าที่ว่าสิ่งที่ผมแปรยติเอาไว้นั้นเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนผู้ผลิตสุราทั่วประเทศ ทุกวิสาหกิจชุมชนทุกองค์กรเกษตรกรนะครับ ซึ่งมีสุราพื้นบ้านเอาไว้นั่นเขาเลยรับฟังอยู่สิ่งที่เขาต้องการคือก็ต้องการเพื่อการค้าเอาไว้ในมาตรา 153 ที่ผมนำเสนอและอภิปรายเอาไว้ในวันนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับท่านสรชาติครับ